สวัสดีครับ ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search C A R R O Caro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสองครับ แต่ถ้าพูดถึงรถในกลุ่มเจ้าตลาด มันมีรถอยู่รุ่นหนึ่งครับ ที่ตอนเปิดตัวตอนแรกเนี่ย หลายๆ คนบอกว่ามันกัก option ครับ ก็เลยมีการแก้เกมโดยในตัว Minor Change จัดมาเต็มเลย วันนี้มาพบกับ Toyota Camry ACV ห้าสิบ ดี โฟร์ เอส และต้องขอขอบคุณน้องปีนะครับ ที่กรุณาเอารถคันนี้มาให้ผมรีวิว Camry หรือว่ามงกุฎมันเป็นรถในกลุ่ม Mid Size Car หรือว่า D Segment ของทางค่าย Toyota ครับ ต้องบอกว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งของทาง Toyota ที่ขายดีมากนะ เป็นรองก็เพียงแต่แค่ Toyota Corolla เท่านั้น Camry ที่เป็นโฉม Wide body ซึ่งเป็นตัวที่ไม่เกี่ยวกับ Celica Camry นะ มันเริ่มต้นตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึงณปัจจุบัน มันมีมาทั้งหมดแล้ว หก รุ่นครับ เจนที่ หนึ่ง XV สิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เจนที่ สอง XV ยี่สิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เจนที่ สาม XV สามสิบ ในปี สองพันหนึ่ง เจนที่ สี่ XV สี่สิบ ในปี สองพันเจ็ด เจนที่ ห้า XV ห้าสิบ ในปี สองพันสิบเอ็ด และเจนที่ หก XV เจ็ดสิบ ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ แต่สำหรับในบ้านเรา มันจะเรียกตามนี้ครับ เจนที่ หนึ่ง เอส ซี วี สิบ เจนที่ สอง เอส ซี วี ยี่สิบ เจนที่ สาม ACV สามสิบ เจนที่ สี่ ACV สี่สิบ เจนที่ ห้า ACV ห้าสิบ และเจนที่ หก ACV เจ็ดสิบ ครับ ถ้าใครเคยศึกษามาบ้าง จะรู้ว่าโฉม XV ห้าสิบ ในต่างประเทศมันจะมีช่วงเวลาที่ยาวนานมากครับ ตั้งแต่ในปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันสิบเก้า แต่อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ ไว้มาพูดกันในคลิปต่อๆไป ส่วนในบ้านเรา XV ห้าสิบ มันจะมีอยู่ สาม โฉมครับ โฉมที่ หนึ่ง โฉมเปิดตัวในปี สองพันสิบเอ็ด โฉมที่ สอง คือโฉมนี้ โฉม ดี โฟร์ เอส ในปี สองพันสิบหก ครับ และโฉมสุดท้ายเป็นโฉมตัวที่หน้าตาจะเหมือนกับ Camry ออสเตรเลียกับ Camry อเมริกา ก็คือโฉม S Sport ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ รถเที่ยวมารีวิวในวันนี้ Toyota Camry ดี โฟร์ เอส สองจุดศูนย์ จะอยู่ในเจนที่ ห้า นะครับ ชื่อรหัสจะเป็น ACV ห้าสิบ โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันสิบหก และรถคันนี้อยู่ในปี สองพันสิบหก ครับ มาดูใต้ฝากระโปรงกัน เลเบลที่ฝากระโปรงจะมี สาม จุดนะครับ หนึ่ง สอง และ สาม ครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าขับ สอง ขับหน้า ขับวาล์วด้วยโซ่ครับ ตัวเครื่องจะมีขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร รหัส หก AR_FSE แบบ สี่ สูบเรียง สิบหก วาล์ว วี วี ที ไอ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด Sequential มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม วินาที top speed สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาดประมาณ หก เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Dual Link ครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ พ่วงด้วย เอ บี เอส ที ซี เอส บี เอ และ อี บี เอ ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบหก แต่ตอนนี้เปลี่ยนแม็กแล้วใส่ยางขนาด สองสามห้า สี่สิบห้า สิบแปด ซุ้มล้อเดิมๆจากโรงงานตามสเปคให้ใส่ได้ตั้งแต่ สองศูนย์ห้า จนถึง สองสองห้า ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรครับ น้ำหนักรถมีขนาด หนึ่งจุดห้า ตัน หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ หนึ่งร้อย กิโล body style เป็นแบบซีดาน โครงสร้างเป็นแบบ unibody ส่วนแพลตฟอร์มตัวนี้ใช้ K Platform ครับ ถังน้ำมันมีขนาด เจ็ดสิบ ลิตร ตามสเปคจากโรงงานมันให้เติม เก้าสิบเอ็ด ครับ แต่คันนี้มันสามารถใช้ อี ยี่สิบ ได้ด้วย มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ กระจกทุกบานจะต้องมีโลโก้โตโยต้านะครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ ไฟ welcome light หรือว่า ground light มีทั้งหมด สี่ บานครับ พับกระจก ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ล็อกกระจก central lock สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บาน เป็นอัตโนมัติทุกบานนะครับ ช่องที่ใส่เอกสารแล้วก็ขวดน้ำครับ มันสามารถใส่น้ำได้ขนาด ห้าร้อย ซีซี ตัววัสดุด้านบนจะเป็น soft touch ครับ ตรงนี้กับตรงนี้จะเป็นหนังที่เหลือนอกจากนั้นจะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปครับ เลเบลที่เสา B ครับ เบาะปรับไฟฟ้าปรับได้ทั้งหมด แปด ทิศทางครับ และมีหนุนหลังให้ด้วย ที่เปิดฝากระโปรงและที่เปิดฝาถังน้ำมันครับ เบรกมือเป็นแบบแป้นเหยียบครับ ปลดล็อก และมีที่พักเท้ามาให้ด้วยนะ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ตรงนี้เสียดายครับ น่าจะเป็นพื้นที่เกใส่ของ สวิตช์ Engine Start ควบคุมการทรงตัว Blind Spot Monitor Parking Sensor ครับ ด้านบนเป็นช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สี่ก้านหุ้มด้วยหนังครับ ลักษณะในการจับขนาดเนี้ยสำหรับผมผมกำลังพอดีนะ ทางด้านซ้ายจะเกี่ยวกับ multifunction ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเกี่ยวกับการปรับวิทยุ ด้านขวาจะเกี่ยวกับข้อมูลของตัวรถครับ Cruise Control จะอยู่ทางด้านล่างขวามือครับ คันนี้ยังไม่เป็น Adaptive นะ ก้านที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านซ้าย มันสามารถปรับได้ สาม ระดับครับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและสวิตช์เปิดไฟหน้าจะอยู่ทางด้านขวา คันนี้ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติครับ พวงมาลัยปรับได้ สี่ ทิศทางครับ จอหน้าจอจะเป็นไมค์แบบเรืองแสงครับ แบ่งออกเป็น สาม จอหลัก จากซ้ายไปขวา วัดรอบ อุณหภูมิ ตรงกลางจะเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ และเป็นจอ ที เอฟ ที ส่วนขวามือสุดจะเป็นความเร็ว ไมล์คันนี้ได้ถึง สองร้อยสี่สิบ และด้านล่างจะเป็นวัดน้ำมันครับ แดชบอร์ดโดยรวม หรู ดูดี ดูทันสมัยมากขึ้นครับ แต่วัสดุถ้าเทียบกับคู่แข่งก็ยังด้อยกว่านิดหน่อย ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง ตัววัสดุด้านในเป็นพลาสติกครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก ตรงไหนที่เราสัมผัสบ่อยๆ จะเป็น soft touch นี่เป็น soft touch เป็น soft touch เป็น soft touch ที่เหลือนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปครับ และมันตกแต่งด้วยลายไม้เป็นแบบสีน้ำตาลอมดำครับ ดูหรูดูดีนะ อันนี้สวย ลายไม้สีนี้ผมชอบ แต่สีมิเลเนียมตรงนี้นานไปผมคิดว่าต้องลอกแน่นอนครับ นาฬิกาดิจิตอลจะอยู่ด้านบนครับ ช่องแอร์จะวางอยู่คู่กันครับ หน้าจออันนี้ดูไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเอาไปเปลี่ยนมาเป็นจอ Android แล้วของเดิมไม่ได้เป็นจอแบบนี้ครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลาง ส่วนตัวผมมองว่ามันเล็กไปนิดนึงครับ และไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เด่นมากนัก ถ้าใครที่ไม่เคยใช้รถคันนี้มาก่อน เวลาจะหาใช้เนี่ยคงจะลำบาก ระบบแอร์จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลครับ ควบคุมอุณหภูมิแยกโซนซ้ายกับขวาเป็นแบบ dual นะ โหมดการใช้งานอยู่ตรงนี้ครับ แรงลมจะอยู่ตรงนี้ สวิตช์ dual ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง อากาศภายในภายนอกเป็นแบบ auto สวิตช์แอร์คอมเพรสเซอร์และสวิตช์เปิดปิดครับ สวิตช์ม่านด้านหลังครับ ช่องเก็บของครับ จะบุด้วยสักหลาดตรงด้านล่าง มันจะมีขนาดประมาณ iPhone หก ครับ ช่องเก็บของในนี้จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ และ ดี ซี Outlet ให้ด้วยครับ ที่วางแก้วมีสองช่องครับ มันไม่สามารถใส่แก้วอย่างเยติได้นะครับ เนี่ย เพราะว่ามันจะบีบ แต่แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ หรือขวดน้ำขนาด ห้าร้อย ซีซี ใส่ได้สบายครับ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก speed Sequential มันสามารถเชิญเกียร์ได้ครับ และมันสามารถจอดแปะได้เพราะว่ามีปุ่มชิปล็อกมาให้นะ และมีที่ชาร์จแบบไร้สายมาให้ด้วยครับ ที่พักแขนมีขนาดใหญ่มันหุ้มด้วยหนังครับความรู้สึกในการสัมผัสเนี่ยผมชอบ ตำแหน่งการใช้งาน ดีมากครับ ด้านในเป็นช่องใส่ของขนาดใหญ่ครับ กระจกเป็นแบบโยกตัดแสงครับ แต่ตอนนี้น้องเขาไปใส่ตัวกล้องติดหน้ารถเพิ่มมา มันเลยเป็นแบบนี้ครับที่ใส่แว่น คันนี้เอาไว้ใส่พระเครื่องหรือว่าเครื่องรางครับ สวิตช์ไฟห้องโดยสารไฟส่องแผนที่ ออกแบบมาใหม่แล้วครับเป็นแบบกด เจ๋ง นี่ ข้อดีไฟมันสว่างมากครับตอนกลางคืน ม่านบังแดดวัสดุตัวเดียวกับผ้าหลังคาครับ ข้างในมีกระจกมาให้ เวลาเปิดแล้วไฟจะติดนะ อันนี้ทำมาดีครับผมชอบ แต่วัสดุพอมันเป็นลักษณะนี้ครับเวลาเราจับมากๆหรือใช้งานบ่อยๆมันจะดำง่าย Airbag จะมีสี่จุดนะครับด้านหน้าสองแล้วก็ด้านข้างสอง เก๊ะใส่ของ ใหญ่มากครับ เบาะเป็นแบบหนังผสมครับระหว่างหนังรูกับหนังธรรมดาเวลานั่งหนังรูมันจะทำให้เราไม่รู้สึกร้อนแล้วก็มันจะระบายอากาศได้ดีครับปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไปเวลานั่งสำหรับผมผมถือว่ากระชับอยู่พอสมควรครับคนตัวใหญ่กับผมสักประมาณน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลเนี่ยผมว่านั่งได้นะ หัวหมอนมันสามารถปรับได้แค่สองระดับเท่านั้นส่วนตัวผมมองว่ามันน้อยไปนิดนึงครับอันนี้ใจร้ายไปหน่อยและมันไม่สามารถปรับเอนเข้ามาด้านหน้าได้ตำแหน่งของการนั่งก็พอใช้ได้ครับเบาะที่นั่งข้างคนขับมันปรับได้แปดทิศทางครับต่างจากเบาะฝั่งคนขับแค่ไม่มีตัวหนุนหลังเท่านั้นเองเลครูมมีขนาดสองกำปั้น พื้นที่วางเท้า เยอะมากครับ นั่งทางไกลสบาย ด้านข้างเบาะจะมีสวิตช์ปรับเบาะให้ด้วยครับ คนที่นั่งอยู่ด้านหลังหรือคนขับสามารถปรับได้ครับ ประตูเบาะแถวสองวัสดุเป็น soft touch หนังหนังที่เหลือเป็นพลาสติกครับ สวิตช์กระจกเป็น auto นะครับ แล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ ด้านล่างมีช่องใส่ขวดน้ำสองช่องครับ มันสามารถใส่ขวดน้ำขนาดห้าร้อยซีซีได้และ มันสามารถใส่แก้วเยติได้ครับแก้วขนาดยี่สิบสองออนซ์ใส่ได้แก้วขนาดสามสิบ สามสิบสองออนซ์ใส่ได้ครับ ประตูแถวหนึ่งแถวสองสามารถขึ้นลงได้สะดวกครับแต่ด้านบนมันติดที่เสาซีนิดนึงครับ ม่านบังแดดมีขนาดใหญ่ครับอันนี้ผมชอบ มันใหญ่ขนาดบังกระจกหูช้างด้วย ดีมากๆ เบาะมีขนาดใหญ่นั่งสบายครับ ตัวเบาะจะเป็นวัสดุเหมือนกับเบาะคู่หน้า ตรงที่สัมผัสกับร่างกายเราจะเป็นหนังรู ตรงกลางมันจะเว้าให้ด้วยครับ เพื่อให้เวลาขึ้นลงเข้าออกสะดวก พื้นที่ legroom มีขนาด สองกำปั้นกะอีกประมาณ สอง นิ้วครับ พื้นที่วางเท้ามีขนาดใหญ่ครับ ทำให้เราเปลี่ยนอิริยาบถได้เวลาในการเดินทางไกล หัวหมอนมันสามารถปรับได้ สาม ระดับครับ ตำแหน่งดีครับ หัวหมอนผมชอบ เวลานั่งทางไกลเนี่ยมัน support พอดีเลย นั่งสบายครับ ที่พักแขนมีขนาดใหญ่ครับ นิ่มวัสดุให้ความรู้สึกที่ดีครับในการที่เท้า ด้านในจะมีที่วางแก้วให้ครับ มันสามารถใส่แก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนได้ แก้วเยติได้นะ ใส่ได้ทั้งสองช่องเลย แต่เวลาในการใช้งานจริงๆ มันน่าจะใส่ได้แค่อันเดียวครับ เพราะว่าด้านบนมันจะติด แต่มันสามารถใส่แบบนี้ได้ ด้านในสามารถเปิดไปหยิบของจากห้องเก็บสัมภาระได้ครับ ตำแหน่งเบาะคนที่ห้า เบาะค่อนข้างแข็งครับ แล้วมันแคบ เพราะว่าเขาเว้าเบาะเพื่อให้ขึ้นลงได้สะดวก พนักพิงค่อนข้างแข็งครับ แต่พื้นที่วางเท้าดีมากครับ ขณะที่ผมใส่รองเท้าเบอร์ สี่สิบสอง มันยังมีพื้นที่เหลืออีกประมาณ สี่ นิ้วถึง ห้า นิ้วเลยครับ ไม่ต้องไปแชร์พื้นที่วางเท้ากับที่นั่งคนที่สามกับคนที่สี่เลย หัวหมอนเป็นแบบ fix ครับ ตรงนี้มันเลยทำให้เหมาะสำหรับเด็กหรือคนตัวเล็กๆมานั่งเท่านั้นเอง ที่เบาะแถวสองมีเข็มขัดนิรภัย สาม จุดครับ ด้านหลังคอนโซลกลางจะมีช่องแอร์เบาะแถวสองมาให้ด้วยครับ เสียดายที่ด้านล่างไม่มีช่อง ดี ซี Outlet มาให้นะ มือจับมีมาให้แค่ สาม จุดครับ ตรงฝั่งที่นั่งคนขับไม่มี ไฟสองห้องโดยสารด้านหลังจะอยู่ตรงด้านบนเบาะแถวสองเลยครับ มีขนาดใหญ่ครับ สะดวก มีเซ็นเซอร์วัดแสงด้วยครับ เอาไปใช้เวลากลางคืน มันจะติดเองโดยอัตโนมัติ ช่องใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้ มีมาให้สองที่ครับ ฝากระโปรงท้ายสามารถเปิดได้ สาม วิธีครับ วิธีที่หนึ่ง รีโมท วิธีที่สอง สวิตช์ภายในห้องโดยสาร และวิธีที่สาม สวิตช์ที่ฝากระโปรงท้ายครับ ห้องเก็บสัมภาระจะมีขนาด หกร้อยสี่สิบห้า ลิตร ผมถือว่ามันใหญ่มากนะ มันกว้างมากครับ ผมเข้าออกสบายเลย ถึงมีกระเป๋าอยู่ด้านหลัง ผมเข้ามานอนได้สบายครับ จุดเด่นของห้องเก็บสัมภาระของ Camry ก็คือความสูงครับ พื้นที่ด้านบนมันเหลือเยอะมาก มันทำให้เราสามารถใส่ของที่มีขนาดใหญ่ได้ด้วย ไฟห้องเก็บสัมภาระอยู่ตรงนี้ครับ ถึงแม้มันจะวางตั้งไม่ได้ แต่ความสูงโดยปกติทั่วไปอะครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระจะอยู่แค่ประมาณนี้ แต่คันนี้อยู่ที่ขอบนี้เลยครับ ความน่าเสียดายของตัว สองจุดศูนย์ รุ่นนี้ก็คือมันไม่สามารถพับเบาะได้ครับ ถ้ามันพับได้มันจะมีความอเนกประสงค์มากกว่านี้ครับ และมันจะสามารถขนของที่มีขนาดใหญ่ และมีความยาวเกินกว่าเมตรห้าสิบได้ ยางอะไหล่กับเครื่องมือจะอยู่ด้านใต้ครับ และหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าขอเกี่ยวตรงนี้มันมีเอาไว้ทำอะไร มันเอาไว้ใช้แบบนี้ครับ ที่เก็บยางอะไหล่รุ่นนี้ผมชอบครับ ผมว่ามันค่อนข้างเรียบร้อย นี่แม็กลายเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ ยางเป็นยางเดิมติดรถอยู่เลย ปี สองพันสิบห้า ชุดเครื่องมือ มาคุยกับเจ้าของรถกันครับสวัสดีครับน้องป
สวัสดีคีรับ สวัสดีครับ
ขอถามคำถามสัก สองสาม คำถามนะ
ได้เลยครับ
อย่างแรก ACV ห้าสิบ ตัวใหม่เนี่ย เครื่องยนต์ใหม่ใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ครับสำหรับอัตราเร่งครับ เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ มันทำได้ดีในช่วงที่สามพันหกร้อยรอบขึ้นไปครับ ประมาณนี้ครับ
จะตอบสนองดีตามช่วงนั้น
ใช่ครับจะจะตอบสนองดีขึ้นครับ
ถ้าเกิดว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยมันจะลอยตัวผมใช้คำว่าลอยตัวนะสักประมาณเกินหกสิบไปแล้วเนี่ยมันจะตอบสนองดีไหม
มันจะเป็นช่วงนั้นเลยครับที่กำลังแบบดึงๆอยู่นิดนึง แต่มันก็ไม่ได้ดึงมากครับผม
อืม อ๋อโอเค ACV ห้าสิบ ตัว Minor Change เนี่ยคุณชอบและไม่ชอบอะไรกับมันบ้าง
เอาที่ไม่ชอบก่อนดีกว่าครับ
ได้
ด้านท้ายของมันครับผม มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นตัวล่างสุดด้วยแหละ มันก็เลยดูโลนๆนิดนึง แล้วตูดมันเหลี่ยมๆ
อืม
อีกที่หนึ่งก็จะเป็นวิทยุครับผม เพราะด้วยราคาป้ายแดงมันล้านสาม แต่ว่าได้มาเป็นจอวิทยุมาก็แอบหงุดหงิดนิดนึง <laughs> ผมก็เลยไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ครับ
อ๋อ
แล้วก็จุดสุดท้ายที่ผมไม่ชอบครับก็เป็นเรื่องของล้อแม็กครับผมที่โรงงานเขาให้เป็นล้อขอบสิบหกมาครับผมก็คิดว่ามันเล็กๆนิดนึงไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ก็เลยไปเปลี่ยนล้อมาเพิ่ม
อ๋อ อ๋อ
ส่วนที่ชอบอย่างแรกก็จะต้องเป็นเรื่องของเบาะหลังครับผมเขาก็ทำเบาะหลังมาให้สำหรับนั่งสบายความนุ่มนวลอะไรเงี้ยให้แบบผู้ใหญ่นั่งไม่ปวดหัว
อ่า
ถ้าเป็น
ช่วงล่างอ่ะ
ช่วงล่างผมว่ามันย้วยไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไร
ยังนิ่มไปอยู่
นิ่มไปเนี่ย
อ่า
นิ่มไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าหนึบในระดับหนึ่งแต่ก็ย้วยๆแล้วก็จุดที่ชอบอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยไฮเทคที่ในยุคนั้นเขาเพิ่งได้ใส่เข้ามาก็อย่างเช่นพวก
อ่า
Blind Spot Mode Parking Sensor อะไรพวกเนี้ยครับ รวมไปถึงไออุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่าง Wireless Charging อย่างเงี้ยที่เขามีมาให้ผมก็ชอบตรงนี้
ไอ้เรื่องนี้ผมเห็นด้วยนะตอนผมรุ่นหนุ่มๆอย่างคุณเนี่ยพวกนี้ไม่มีความจำเป็นสำหรับผมเลยแต่พออายุเยอะๆแล้วเนี่ยเวลาไปขับไปเทสรถคันอื่นแล้วมันมีพวกนี้มาเนี่ยบอกเลยว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆโดยเฉพาะเวลากลางคืนข้อสุดท้ายครับสำหรับราคามือสองณตอนนี้คุณคิดว่ามันคุ้มค่าน่าเล่นไหม
ถ้าเกิดเป็นคนไม่ซีเรียสเรื่องแบบอุปกรณ์อำนวยความสะดวก จะต้องดูหนัง
ของเล่นกระจุกกระจิกใช่ไหม
ได้ ผมว่าก็น่าจะคุ้มค่าครับถ้าเกิดเทียบกับสมรรถนะกับเครื่องยนต์กับการซ่อมบำรุงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ผมว่าคุ้มค่าแต่ถ้าเกิดอย่างผมอย่างเงี้ยอยากให้มันมีของเล่นเพิ่มหน่อยอย่างต่อบลูทูธได้ดู YouTube ดูวีอ่าใช่อะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะไม่ถูกใจผมนิดนึงแต่อาจจะถูกใจผู้ใหญ่หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
Apple CarPlay อ่า ว่าแล้วพูดเบาๆก็เจ็บ <laughs> ขอบคุณมากนะครับแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันไว้สำหรับอีกคันหนึ่งนะได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับผม สวัสดีครับ
ข้อดีข้อที่หนึ่งมันเป็นรถที่แอร์เย็นเร็วมากครับเวลาที่คุณจอดรถตากแดดไว้เข้ามาในรถแป๊บเดียวเนี่ยแอร์ทำงานเย็นเฉียบเลยอีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้เป็นระบบแอร์แบบ Dual Control ครับควบคุมอุณหภูมิแยกโซนซ้ายขวาด้วยข้อที่สองระบบเบรกครับโดยส่วนตัวผมชอบมากผมว่าใกล้เคียงกับรถยุโรปเลยรุ่นนี้ปรับปรุงมาได้ดีจริงครับข้อที่สามไฟส่องสว่างในห้องโดยสารสว่างมากอันนี้เป็นข้อดีนะผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะให้มาสว่างแบบนี้แหละบางทีให้แค่เปิดมาแค่มองเห็นของอายุเยอะแล้วบางทีหายากครับสี่เครื่องยนต์ตัวใหม่ หก เอ อาร์ เอฟ เอส อี ตอบสนองได้ดีครับและประหยัดน้ำมันด้วย ข้อที่ห้าระบบความปลอดภัยที่ควรมีควรได้จากในตัวโฉมแรก ตัวนี้มันให้มาครบครับ ข้อที่หกช่วงล่างเรื่องของช่วงล่างมันแล้วแต่ความชอบครับแต่โดยส่วนตัวที่ผมสัมผัสคันนี้ผมมองว่าช่วงล่างคันนี้ดีครับ ข้อเสียข้อที่หนึ่งเบาะแถวสองครับมันไม่สามารถพับราบได้ทำให้ขาดความอเนกประสงค์ไปนิดนึงข้อที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปลักษณ์ครับเวลาหลายๆคนมองผ่านหรือไม่คุ้นเคยกับรถก็จะมองว่ามันเป็น Corolla Altis ซึ่งคนใช้ Camry ไม่ชอบใจในสิ่งนี้ครับ ข้อที่สามเกี่ยวกับเรื่องเกียร์หก Speed Sequential มันมีบางคนที่ไม่ชอบลักษณะของเกียร์แบบนี้ครับว่ามันตอบสนองไม่ค่อยดีถ้าเปรียบเทียบกับตัวเครื่องยนต์ที่จับคู่กันแต่โดยส่วนตัวเท่าที่ผมขับสัมผัสหรือว่าใช้งานดูผมโอเคครับผมรับได้สี่หลายคนไม่กล้าเล่นโฉมนี้เพราะว่าเรื่องของเครื่องยนต์ครับเห็นว่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอการพิสูจน์อีกนิดนึงแต่ว่าจนถึงณปัจจุบันตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์ออกมาให้กวนใจนะข้อที่ห้ามันติดแก๊สค่อนข้างยากครับเพราะว่าเนื่องจากระบบหัวฉีดใหม่ซึ่งเป็นแบบฉีดตรงมันทำให้ต้องมีการหลอกกล่องหรือว่าหลอกการควบคุมเยอะอยู่หลายกระบวนการยังไม่ค่อยมีใครมั่นใจกับการที่จะเอาไปติดแก๊สกับอาการประจำรุ่นต้องบอกว่ารุ่นนี้ค่อนข้างจะน่าเซอร์ไพรส์ครับเครื่องกับเกียร์ยังไม่เคยเห็นปัญหาเลยเท่าที่มีปัญหาเท่าที่ผมมีข้อมูลก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ rack แล้วก็ยอยของพวงมาลัยครับที่มีเสียงดังบางอาการอาจจะระบีและหายบางอาการอาจจะต้องเปลี่ยนแค่นั้นเองจริงๆและรถคันนี้โดยส่วนตัวอีกสักพักอาจจะต้องเอามาจับรีวิวใหม่ครับถ้ามีอาการประจำรุ่นมากขึ้นกว่านี้อัตราสิ้นเปลืองในเมือง สิบถึงสิบเอ็ด กิโลลิตรนอกเมือง สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันทำได้ดีครับอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลลิตร คู่เปรียบ หนึ่ง Honda Accord ซี อาร์ Gen เก้า สอง Nissan Teana แอล สามสิบสาม ครับ ราคามือหนึ่งขออนุญาตพูดถึงราคาในตัว สองจุดศูนย์ สองจุดห้า และไฮบริดนะครับ มันมีรุ่นย่อยทั้งหมด หก รุ่น ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านจนถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านครับสำหรับราคามือสองเริ่มต้นตั้งแต่ที่ประมาณ ห้าแสน กลางๆ จนถึง เจ็ดจุดสาม แสนครับส่วนตัวสำหรับรถรุ่นนี้ถ้าเล่นได้เล่นเลยครับ หลายคนติดลังเลสงสัยในเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ใหม่ ขออนุญาตพูดแบบนี้นะครับ มันเป็นเครื่องยนต์ใหม่ก็จริง แต่ระบบที่เอามาใช้ มันเป็นระบบที่เอามาจากเครื่องดีเซลของ ดี โฟร์ ดี และมันไม่ได้เพิ่งใช้ในตัวนี้เป็นตัวแรกครับ ใน เอ อี แปดหก หรือว่า New เอ อี แปดหก ใหม่ก็ใช้ เพราะฉะนั้นมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด และอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับว่าอันนี้คือ Toyota ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของเครื่องยนต์ที่มีความทนทานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับผม ผมไว้ใจครับ และรถรุ่นนี้อัตราการตอบสนองดี ต่างจากรถ สองจุดศูนย์ ที่มีอยู่ในท้องตลาดโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบเล่นได้เลยครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับกับ Camry นะครับ เอ ซี วี หรือบางคนเรียก เอ เอส วี หรือ XV ห้าสิบ หลายชื่อจัง โดยส่วนตัวผมชอบครับ มันเป็นรถรุ่นหนึ่งเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเครื่อง สองจุดศูนย์ ก็โอเคนะ ตีนต้นอาจจะดูอืดหน่อย แต่ถ้าเทียบกับตัวรุ่นเก่าๆ มันตอบสนองดีกว่าครับ ความเงียบช่วงล่างโอเคหมดเลย ทัศนวิสัยดี เสา A เสา B เสา C แทบไม่มีมุมอับเลยครับ ตรงเนี้ยใช้เองชอบ เวลาขับเร็วๆ เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ จะมีเสียงลมเข้าทางด้านเสา A นะฮะ แล้วก็ตรงเกือบเกือบเสา B เนี่ย จะมีเสียงลมเข้าบ้าง แต่อย่างคันนี้ตอนนี้ไปติดตัวยางนะครับ เก็บเสียงเพิ่ม มันทำให้เงียบขึ้นครับ ช่วงล่างถึงทาง โตโยต้าไม่ได้บอกว่ามีการปรับปรุงมา แต่จากที่ขับเองจาก feeling หลายๆอย่างผมมองว่ามันดีขึ้นครับ แต่คันนี้เอาไปเทียบไม่ได้นะ เพราะคันนี้ไปใส่คำโช้คมาด้วย มันเลยเป็นอีก feeling หนึ่ง แต่ถ้าคันอื่นเนี่ยเท่าที่จับมันก็ดูดีขึ้นจริงๆครับ ราคาตอนนี้น่าสนใจมากสำหรับผม มันหล่นลงมาเยอะครับ พอมันข้ามปีปุ๊บเนี่ยราคามันหล่นลงมาทับกับตัวโฉมแรกเลยอะแต่ตัวนี้คุณได้ minor change คุณได้ในเรื่องของ option เกี่ยวกับพวกระบบความปลอดภัยเพิ่มมาจากตัวแรกเยอะเลยนะ ที่ใครบ่นกันเรื่องตัวแรกอะมาใช้ตัวนี้ผมมองว่าโอเคครับ ลองตัดสินใจกันดูด้วยงบประมาณขนาดนี้ ผมมองว่ามันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยสำหรับรถตลาด